สวัสดีค่ะทุกๆคนโอ้ยวันนี้ตื่นเต้นมากๆ พี่มาอยู่ที่ออฟฟิศนะคะ แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าคอร์สที่แอบทำมาเพื่อที่จะเอามาให้พวกเรานะคะ ในปีหน้าเนี่ยเป็นคอร์สใหม่นะคะ พี่ตั้งใจว่าจะให้พวกเราเนี่ยประหยัดมากขึ้นนะคะ แล้วก็ตรงประเด็นมากขึ้น ใครที่ยิ่งรู้สึกว่าพี่อิงถ้าใครที่มีประสบการณ์นะคะ ในการไปสอบมาก่อนหรือว่าเอ้ยเคยสอบมาก่อนบ้างแล้วนะคะแล้วก็หนูรู้ว่าหนูอ่อน part อ่าน หนูรู้ว่าหนูอ่อน part ฟังนะคะ หนูรู้ว่าหนูอ่อนตรงไหนอย่างเงี้ย อันนี้ยิ่งเป็นอะไรที่แบบว่าเหมาะกับพวกเรามากๆเลยนะคะแล้วก็ตรงประเด็นมากๆเลย วันนี้ที่พี่เจอสวัสดีค่ะโอ้ยน้องบอลสวัสดีค่ะ ที่พี่เอามาฝากพวกเรานะคะ ที่เป็นคอร์สใหม่ปีหน้าคอร์สแรกเลยนะคะ ก็คือคอร์สที่น้องๆถามกันมาเยอะที่สุดนะคะ ก็คือปัญหาในการทำข้อสอบไม่ทันนะคะ การที่ทำข้อสอบไม่ทันโอ้ยน้องวันบอกพี่หญิงน่ารักขอบคุณค่ะ ที่เราทำข้อสอบไม่ทันเพราะว่าไม่ทันตรงที่ part ที่เจ็ดใช่ไหมคะ การอ่านเนี่ยพี่จะบอกว่าใน part ที่เจ็ดเนี่ยนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องมาจำเทคนิคอะไรเลย เพราะว่าข้อสอบเนี่ยมันคำตอบเนี่ยมันอยู่ในโจทย์ตรงนั้นอยู่แล้ว ซึ่งพี่สวัสดีค่ะ ซึ่งพี่ได้แอบทำคอร์สมานะคะ คือคอร์สนี้เลยนะคะอุ้ยอันนี้มันเป็นแบบกลับด้านนะคะ เดี๋ยวจะขอสลับข้าง เออ อันนี้นะคะ ready to read ค่ะ ready to read พี่จะบอกว่าเป็นคอร์สใหม่ที่แบบ โอ้โห แน่นมาก อันนี้เนี่ยจะมีเนื้อหานะคะ ข้างในเนี่ยเป็นภาพสีหมดเลยน้องๆดูสิ ข้อสอบทั้งหมดนะคะ แน่นๆ จุกๆ มีทั้งหมด สิบ test นะคะ เฉพาะ part ที่ เจ็ด ทั้งหมดเลยนะคะ สิบ test รวมทั้งหมด ห้าร้อยสี่สิบ ข้อนะคะ โหดมากสำหรับคอร์สนี้นะคะ ลองคิดดูว่า ห้าร้อยสี่สิบ ข้อนะคะ พี่เฉลยละเอียดนะคะ แล้วก็ให้เทคนิคของพวกให้เทคนิคพวกเราไปแล้วนะคะ แล้วก็ในแต่ละข้อเนี่ยก็จะมีชุดคำศัพท์อะไรต่างๆ นานานะคะ แล้วเฉพาะเล่มนี้น้องๆดูความหนาของมันสิ หมดปัญหาอีกแล้วที่น้องๆจะบอกว่าพี่อิงหนูอยากได้ข้อสอบเพิ่มขึ้นอีกอะทำยังไงดีพี่อิงโน่นนั่นนี่นะคะ ในนี้เนี่ยข้อสอบแน่นๆจุกๆ ใครที่ทำข้อสอบไม่ทันหรือว่าอยากได้ part ที่เจ็ดมากขึ้นพี่อิงคะ part ที่เจ็ดนะคะ โดยเฉพาะใครที่เหมือนกับได้คะแนนเยอะอยู่แล้วอะคนที่มีพื้นฐานอยู่แล้วเนี่ยคอร์สเนี้ยเหมาะกับน้องๆมากแล้วก็สำคัญมากเพราะว่าพี่ผ่านจากจุดที่เป็นแบบ เจ็ดร้อย มา แปด มา เก้าร้อย เนี่ยก็เพราะ part ที่ เจ็ด นี้เลยนะคะ ready to read นะคะ พี่เชื่อว่าพวกเราเนี่ยหลายๆคนนะคะก็ ทำ part grammar อย่างเงี้ย grammar คือมันเหมือนเป็นเรื่องง่ายไปแล้วอะยิ่งเฉพาะในเพจนะ เวลาพี่โพสต์เรื่องเกี่ยวกับ grammar น้องๆตอบถูกกันเยอะมากนะคะ แต่ว่าพวกที่พี่โพสต์พวก part หก part เจ็ดอะน้องๆมักจะตีความผิดบ้างนะคะ บางคนที่คือพี่เนี่ยเป็นคนไปตรวจน้องๆเองนะ เวลาน้องๆมาทำแบบฝึกหัดในในเพจนะคะ พี่ก็จะจำได้ว่าใครที่ทำ part grammar ได้ดี ใครที่แปลความหมายได้เก่งนะคะ แต่บางคนน่ะทำ grammar ได้ดีนะใน part แบบฝึกหัด part ห้าอะไรเงี้ยเวลาที่พี่ไปเฉลยน้องๆนะ แต่พอมาทำสวัสดีค่ะ แต่พอมาทำ part เจ็ดอะค่ะน้องๆตีความผิดอะคือไม่ใช่ว่าไม่รู้ศัพท์นะ รู้ศัพท์แต่ว่าตีความแบบไม่ตรงกับที่โจทย์เขาถาม ซึ่งในโจทย์ของ part ที่เจ็ดเนี่ย มันเป็นเอกลักษณ์แบบเฉพาะ โอเค โดยเฉพาะในโจทย์ของ part ที่เจ็ดนะคะ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยของข้อสอบ TOEIC นะคะ ก็คอร์สนี้นะคะ พร้อมให้น้องๆนะคะ ได้เรียนตอนเออต้นปีหน้านะคะ โอ้ยสวัสดีค่ะ ready to read นะคะ ห้าร้อยสี่สิบ ข้อจุกๆไปเลยนะคะ มีทั้งมีทั้งเทคนิคนะคะ แล้วก็ให้พวกเราฝึกทำข้อสอบ ห้าร้อยสี่สิบ ข้อถ้าน้องไม่ได้ part reading เต็มนี่ก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงแล้วนะคะ เฉพาะหนังสือเล่มนี้น้องๆคือหนังสือสวยมากอะ่ะเนี่ยคือที่พี่กรี๊ดแล้วพี่ต้องไลฟ์ทันทีเพราะว่าวันนี้คือเขาเพิ่งมาส่งเนาะและหนังสือคือสวยมากเลยอะ่ะเนี่ยทุกคน คือแบบเลิศมากเล่มนี้มีจำหน่ายไหมมีค่ะก็คือแต่ว่ามันจะต้องแต่พี่จะขายไปในคอร์สนะเพราะว่าพี่จะต้องอธิบายในแต่ละข้อแล้วก็ให้เทคนิคพวกเราด้วยนะคะคอร์สนี้แค่เล่มเนี้ยแค่เล่มนี้พี่สั่งทำอ่ะน้องๆห้าร้อยบาทแพงมากแค่เล่มนี้นะที่สั่งทำมานะอันนี้คือแบบว่าต้นทุนเลยอ่ะก็เดี๋ยวก็ดูใช่ดูอ่านสบายตาใช่แล้วมันน่ารักดูสินะคะ นี่แล้วก็พี่ก็จะแถมอันนี้ให้ด้วยนะแถมใบที่เอาไว้ฝนคำตอบอะค่ะน้องๆก็อันนี้มีทั้งหมดสิบชุดนะคะพี่ก็จะแถมกระดาษฝนไปให้ด้วยนะคะโอ้โห เดี๋ยว ปีหน้านะคะก็มาเจอกันในคอร์ส Ready to Read นี้นะคะแล้วพี่คิดว่านะ พี่รู้สึกว่าพอมาทำพอหลังๆมาเนี่ยน้องๆจะรู้เวลาใครที่ไปสอบมาเสร็จอย่างเงี้ยค่ะน้องๆก็จะรู้ปัญหาตัวเองว่าเอ้ยหนูไม่ได้ part อ่านหนูไม่ได้ part เจ็ดหนูไม่ได้ part ฟัง part ที่สาม part ที่สี่อย่างเงี้ยหรือว่าพี่ควรจะแยกสำหรับคอร์ส part ฟังไปด้วยดีคะแบบ เพราะว่าตอนนี้คอร์สที่พี่มีนะคะอยากได้ค่ะขอซื้อได้ไหมคะได้เลยค่ะก็เดี๋ยวรอต้นปีหน้านะคะว่าเออมันเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเอ้ยน้องกิ่งผ่านแล้ว สอบผ่านแล้วดีใจมาก เห็นแบบข้อความไลน์เข้ามานะคะข้อความเด้งเข้ามา โอเคก็ เอ่อ พี่อาจจะเดี๋ยวปีหน้านะคะ เออปีหน้า ปีหน้าที่แน่ๆก็คือมีคอร์ส part เจ็ดแน่นอน แล้วพี่อาจจะทำคอร์ส part สาม part สี่ของเอ่อของ part ฟังแยกออกมานะคะ ให้ราคามันลดลงมาด้วยอ่ะน้องๆ เนาะ part ฟังหนูคิดว่าเราสามารถฝึกฝน เอ่อเองได้ด้วยค่ะ อยากให้เน้น part เจ็ดใช่ อันนี้คือ part เจ็ดเลยค่ะ พี่แบบ part เจ็ดอย่างเดียวเลยเนี่ยมีทั้งหมดสิบมีทั้งหมดสิบ test นะคะ พี่ก็จะมี test ให้หนูเนี่ยนะคะ แล้วก็ ตั้งแต่ เริ่มเลยนะคะ นี่อันนี้ก็คือเป็น test ที่สิบนี่โอ้ยสวัสดีค่ะ น้องทราย ยังจำวันที่แบบว่าเรียนคอร์สสดที่นั่งหน้าสุดได้อยู่เลยอะ อ่ะโอเคค่ะ ก็ปีหน้าก็จะเป็นอีกปีหนึ่งนะคะ ที่พวกเราจะพากันสำเร็จให้ได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นนะคะ ประหยัดทั้งเวลาแล้วก็ประหยัดทั้งเงินนะคะ พี่จะพยายามทำยังไงก็ได้ให้มันแบบตรงประเด็นน้องๆที่สุดเลยนะคะ โอเค ตรงประเด็นแล้วก็ประหยัดด้วยประหยัดเวลาด้วยนะคะ แต่ที่สำคัญเนี่ยสิ่งที่พี่อยากจะให้พวกเรา พี่พี่เนี่ยจะพยายามทำคอร์สแบบนั้นนะ แต่ว่าสิ่งที่อยากจะให้พวกเราช่วยเหลือตัวเองก็คือให้น้องๆลองฝึกทำข้อสอบที่ที่มีอยู่ในเพจนะคะ หรือว่ามีอยู่ใน Google อะไรก็แล้วแต่ แล้วลองดูซิว่าตัวเองเนี่ยไม่ถนัด part ไหนนะคะเอ่อแล้วค่อยมาดูว่าเราจะเรียน part ไหนอะไรยังไงดีแบบนี้ดีกว่านะคะ เน้นไปทีละ part ที่เราไม่มั่นใจนะคะ คือ TOEIC เนี่ยมันไม่ได้เป็นการสอบแบบ เอ่อเพิ่มจุดแข็งนะน้องๆ คืออันไหนที่เราเก่งอยู่แล้วอะข้อสอบมันก็จะออกวนๆแนวๆเดิมๆนะคะ มันจะไม่ได้ยากไปกว่านั้นแล้ว แล้วมันก็จะไม่ได้ง่ายไปกว่านั้นมาก คือมันจะ ถ้าหนูทำได้มันก็คือระดับนั้นแล้วอะค่ะ แต่สิ่งที่เราจะต้องเพิ่มคะแนนก็คือจุดอ่อนนะคะ แล้วมันเป็นข้อสอบที่เราต้องอุดจุดอ่อนตัวเองนะคะ สิ่งไหนที่ทำไม่ได้น้องก็ต้องทำเพิ่มเข้าไปนะคะ สิ่งไหนที่ทำได้แล้วก็ฝึกแค่ให้ผ่านๆตาก็พอแล้วนะคะ โอเคก็มาเมาท์มอยกับพวกเราเพราะว่าเพิ่งได้หนังสือมาวันนี้สวยมากนะคะ รักมากและเชื่อว่าน้องๆอ่ะใครที่คะแนน part อ่านนะ พี่อิงไม่เคยถึงสองร้อยเลยค่ะ พี่อิงหนูอยากจะได้สามร้อย สี่ร้อย part อ่านมันเป็นไปได้ไหม พี่ทำออกมาแล้วค่ะน้องๆ เดี๋ยวปีหน้ามาเจอกันในคอร์สนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ